เที่ยวที่สองครับ เที่ยวที่สองสำหรับวันนี้ รับสินค้าจากนั่นแหละครับ คลองถนน คลองถนนก็แถวสายไหมครับผม แถวสายไหมมาส่งพุทธบูชา 36 ตะกี้นี่ไปส่ง เที่ยวแรกก็ไปส่งแถวพหลโยธิน 35 ไปส่งพวกเขาเจ้าย้ายบ้าน พวกน้องๆพม่า ย้ายบ้าน เมารถว่าซั่นโอ้ยเกือบหักแตกใส่รถ เปิดกระจกให้คนขับก็สิเมาได้วะเนี่ย มึนหัวตึ๊บเลยคนขับ น้องเขาก็เลยให้ พิเศษมา40 บาท จาก420ให้มา460ที่นี่ก็ส่ง พัสดุครับ รับจากคลองถนนแล้วครับ เทพารักษ์ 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 ถนนเทพารักษ์15ซอย15มาส่ง พุทธบูชา36ครับ หมู่บ้านอลิชา4วันนี้ขึ้นทางด่วนฟรีครับผม ใกล้นะจักหน่อย <laughs> ทดค่าน้ำมันไปได้จักหน่อย ทางด่วนฟรีวันนี้หมู่บ้านน่ะลืมขึ้นพ่อโอ้ยแล่นข้างล่างอย่างเดียวเลยสั่นขึ้นทางด่วน จวดจวดแล้ว แต่คันที่สองเสียตังค์นะครับเด้อคันที่สอง คันที่สองที่ไปทางพุ่นแหม่ทางรามอินทราแหม่ อาจจะไปทางรามอินทราเสียตังค์นะครับปกติ
อีก 600 เมตร ใช้สองช่องทางขวา เพื่ออยู่บนทางพิเศษเฉลิมมหานคร
แต่เฉลิมมหานครนี่ฟรีครับ ลืมขึ้นพ่อเมื่อวานเนี่ยสั้นๆขึ้นทางด่วนกลับบ้านบ่ต้องไปแล่นพร้อมเมื่อวานเนี่ยกลับบ้านมาจากลำลูกกา
ใช้สองช่องทางขวา เพื่ออยู่บนทางพิเศษเฉลิมมหานคร
ถึงเวลาประมาณ 11:16 นาทีครับ ส่งแล้วแล้วก็สิแวะเขากินข้าวเที่ยงก่อนแล้วจั่งสิไปแล่นต่อ เขาแวะไปกินข้าวเที่ยงกับ แม่บ้านก่อน
อีก 600 เมตร ใช้สองช่องทางขวา เพื่อใช้ทางออกไปทางดาวคะนอง ถนนพระราม 9ใช้สองช่องทางขวา เพื่อใช้ทางออกไปทางดาวคะนอง ขับต่อไปอีก 4 กิโลเมตร อีก 3 กิโลเมตร ใช้ช่องทางซ้าย เพื่อใช้ทางออกไปทางถนนพระราม 9 แจ้งวัฒนะ อีก 600 เมตร ใช้ช่องทางซ้าย เพื่อใช้ทางออกไปทางถนนพระราม 9 แจ้งวัฒนะ
ทศมมหาราชัน นี่แหละครับ ลงประชาอุทิศครับผม เขาพุทธบูชา
ใช้ช่องทางซ้ายเพื่อใช้ทางออกไปทางถนนพระราม 9
ประชาอุทิศทศมราชัน
อีก 600 เมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย เข้าสู่ทางลาด ไปยังทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกตะวันตก
พระรามสามดาวคะนอง <laughs> มันทำไมมันต้องเว้นวรรควะ <laughs> เออ พระรามสามดาว มันบอกดาว
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย เข้าสู่ทางลาด ไปยังทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกตะวันตก ขับต่อไปอีก 4 กิโลเมตร
พระรามสามดาวคะนอง โอ้ คือขึ้นสูงเลยวะ สะพานทศมราชัน สาธุเด้อ ปู่พญานาค มื้ออื่นขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ ถูกรางวัลใหญ่ๆ นำเขาจักเทื่อแหน่เด้อ ไหว้ขอพรปู่พญานาคก่อนครับ สาธุ ปู่พญานาค ให้ลูกให้หลานถูกรางวัลใหญ่ๆ นำเขาจักเทื่อแหน่เด้อ ถนนสุขสวัสดิ์ ลงสุขสวัสดิ์โรส
อีก 600 เมตร เลี้ยวหักศอกไปทางซ้าย เข้าสู่ถนนประชาอุทิศ
วันนี้ผ่านฟรี
เลี้ยวหักศอกไปทางซ้าย เข้าสู่ถนนประชาอุทิศ ขับต่อไปบนถนนประชาอุทิศ อีก 3 กิโลเมตร
ประชาอุทิศแหละครับ ขึ้นทางด่วนมากกับแป๊บเดียว ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ อันนี้โทรจากคนรับของนะคะ ที่อยู่ตรงหมู่บ้านอนิชา4อะค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ เดี๋ยวพอมาถึงหมู่บ้านนะคะ บอกยามว่ามาบ้านเลขที่5นะคะ
อ๋อบ้านเลขที่5 นะฮะ
แล้วก็ ค่ะบ้านเลขที่5พอเข้ามาในหมู่บ้านเสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงศาลพระภูมินะคะ
ครับผม
แล้วก็ค่ะแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆบ้านอยู่ขวามือนะคะ บ้านเลขที่272/5เลยนะคะ
อ่าฮะครับ
ค่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวพอมาถึงอะค่ะจะรบกวนพอดี ตอนนี้ยังกลับไปไม่ถึงบ้านก็คือเดี๋ยวจะให้ช่วยเอาของช่วยเปิดรั้วแล้วเอาของเข้ามาวางข้างในรั้วแล้วเดี๋ยวจะโอนเงินให้อะค่ะ
ครับผมได้ครับได้
นะคะเดี๋ยวจะให้ทิป50 บาทนะคะ
โอเคครับผมบ้านเลขที่ 5นะครับ
ค่ะ บ้านเลขที่5ก็บอกยามมาบ้านเลขที่5มาส่งของแล้วก็เปิดรั้วเข้าไปได้เลยแล้วก็วางของเข้าไปในรั้วค่ะ
อ่าฮะ ได้ครับผม
นะคะแล้วก็เดี๋ยวโทรเสร็จแล้วโทรมานะคะเดี๋ยวจะโอนเงินขอเลขบัญชีอะค่ะ
ครับผมได้ครับขอบคุณครับ
นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ หมู่บ้านอลิชาสี
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวาที่แยกนาหลวง เข้าสู่ถนนพุทธบูชา
โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ